สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องมีใจไปเที่ยวดรีมเวิลด์ค่ะ สนุกมากๆเลย อันก็คือทางเข้าไปดรีมเวิลด์นะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะ สถานที่แรกน้องมีใจจะไปเล่น รถไฟดรีมเวิลด์ถ้าเด็กๆอยากมาเหมือนน้องมีใจก็มาได้ที่ค่ะ ที่ดรีมเวิลด์จังหวัดนครปฐม เอ้ย ปทุมธานีค่ะทุกคน
รถไฟมาแล้วมีใจ มาแล้วปูนปู
โอ้ย อย่ายื่นแขนออกไปนะครับเด็กๆต้องกล้อง bye bye ก่อนพี่ใจ bye bye ก่อน bye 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 สิ มันจะเป็นถ้ำด้วยเนี่ยไปไหมไม่ไป
ไปขึ้นรถไฟนะคะ
นี่คือสถานี
มีใจ มีใจ รถไฟ
นี่คือสถานีรถไฟดรีมเวิลด์นะ
เตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมยัง
พร้อมไหมครับ คนขับมาแล้วคนขับมาแล้ว
มันขับไปแล้ว
มาแล้ว อ้าว
<laughs> พอตามสนุก
ดีใจดูหน้าดิดีใจดีใจดูหน้าพ่อ ยื่นออกมาฮะนี่คือต้นไม้ลูกอย่ามือออกไปนะดูไว้เลย
เดี๋ยวโดนหนอนเหรอ
โอ้
เดี๋ยวโดนหนอนเหรอ
อ่าระวังจึ๊ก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 
นี่อะไรได้มาด้วย
ใช่
เขาทำเหมือนที่โลตัส
ชอบดรีมเวิลด์ไหมฮะ มามาเล่นเครื่องเล่นอันแรกก็ชอบแล้วนะ ความ
เป็นราง
ได้เนี่ย
ยาวๆแดง
เดี๋ยวไป
ยาวๆ
ได้เลย
อุ้ยมีใจเล่นได้เหรอ
ได้หมดเลย
ๆก็
อุ้ย อะไรอะมีใจ
เขาทำแล้วเขาทำแล้วเขาทำแล้ว
เขาทำเขาทำรถไฟเขาทำ
โอ้ยฝั่งนี้นี่ของเมืองจำลองเห็นไหม นี่เทพีสันติภาพนะลูกนะ ตัวนั้นหอเอียงพิซซ่านะ นั่นพีระมิดนะ โอ้โห นี่ปราสาทหินพนมรุ้งหรือเปล่า ทับหลังนารายณ์เหรอก็ขอ ปารีสปารีสทัดมาฮานทัดมาฮานนะเออ บอกผิดทุกอย่างเลย ทับเจดีย์ชเววากอ วอไชนีสกำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีน
ไม่ใช่ขนมจีนนะ ตรงนี้เนี่ย
ไหนมาเลย ว้าว มาลาย
เลยเดี๋ยวมานะ
ไม่ใช่บ้านยักษ์นะอันเนี้ย อ๋อจริงด้วยบ้านยักษ์
ไม่ใช่บอกว่า มีตอนนี้อยู่ วังเจ้าหญิง
โอ้ปราสาทเจ้าหญิงเหรอคะ
โอ้โหนะดึงดาบได้ไหมดึงดาบได้ไหมเจ้าชายดึงดาบได้ไหม
มีปราสาทเจ้าหญิงด้วย
เนี่ยมีดาบปักอยู่เห็นไหม
มีผลไม้ปีนป่ายเป็นลิง
ปีนป่ายเป็นลิงเลยเหรอฮะ
แล้วมีใจ
มืดแล้ว
มืดแล้วนะ
ว้าวต้องทำแล้ว เริ่มหัวแล้วเราพ่อเลย ใจดูสิไฟมีไฟด้วย
อุ้ยไฟสวย
ฝนตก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 
ไฟสวย
หน้าพ่อดิ
มีน้ำตกด้วยมีใจ ว้า
เฮ้ยงูเหรอเนี่ยงูเหรองูเหรอเรียกงู
ว นี่
เฮ้ยงูอ่ะเฮ้ยงูหนู
พ่อตา อุ้ย
ใช่งูไหมเนี่ย
มีงูด้วยเหรอ งูปลอม แล้วค่ะ ถึงแล้ว แวะซื้อสายไหม
ไปพี่เขา อ่ะ เอาสีชมพูเหรอ
เอาสีอะไรคะ สีชมพู หยิบได้เลยไหม
หรือยัง
อ่า เย่ใช่ ขายาวเหยียดเลย ใช่
มา
อ่านที่ต่อมา กระเช้าลอยฟ้าค่ะกินสายไหมยังไม่ถึงกระเช้าเลยค่ะ
พอแล้วครับ
มาเลยน่ากลัวน่ากลัว
แดงกลัวกระเช้าลอยฟ้าค่ะ
มาแล้วของเรามาแล้วอ่ากินสายไหม
นู่นมีใจดูบายบ๊ายบาย
กระเช้า
มีใจสูงแล้วเครื่องบินขึ้นแล้ว
ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า
อันนั้นบ้านยักษ์
ว้าว
อีเหี่ยวแตกแล้ว
<laughs> ย่า
โอ้นั่งดูข้างหลังอ่ะ
แม่
หันไปดูดิ เออเออเออไม่หันไปดูข้างหลังอ่ะ สนุกไหม เออ
ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า
นี่เอาไปเลย
อ๋อมันไม่เร็วอะนะบานนะ
ใช่แม่มันไม่เร็ว
ดีไหมดีไหมเอาอีกรอบไหม
ไม่หรอกครับ
<laughs> เดี๋ยวเราลงตรงนี้เลยนะ นู่นน่ะ นู่นเลยแม่อีกไกล
หมดรถไฟเหาะตีลังกาแล้ว
ที่ขาวๆนู่นน่ะนะ
ค่ะโอ
ปราสาทเจ้าหญิงปราสาทเจ้าหญิงไม่ใช่
้ มีใจปราสาทเจ้าหญิง
อืม
มีใจดูเฮอริเคน โอ้
เด็กอันนี้เด็กเล่นไม่ได้นะ
อันนี้เด็กเล่นไม่ได้ no no no
มันคนเต็มเลยนะนั่นน่ะ โอ
อ่ะ
้
ย่าจับมือแน่นเลย
ฮะ
ลงแล้วนะคะกำลังลงแล้วนะว้าว ว้า
อืม
ว
อืม
เราลงเราลง
ได้เลยลูกทีเดียวอ่ะมา
สถานที่ต่อมาน้องมีใจจะมาเล่น รถคุณปู่ปูนปูน
นี่ทำไมอุลังอย่างเงี้ย ลมเข้าขึ้นต้องเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
พ่อคุณปู่
เราถึงแล้วนะ ที่ขี่ไอ้ลุยวิ่งลุยท้องนา
ดีใจ ดีใจค่ะ ได้เอ๋
ที่ขี่ไอ้ลุยวิ่งลุยท้องนาเฮ้ยเลี้ยว
พ่อตาดูทางด้วยนะ พ่อขับดีๆนะ นี่เธอแซงคนอื่นมาก่อนเลยนะ พ่อ ช้าๆหน่อย
ไปมันเอง
อย่าซิ่ง ใจ ดีใจจ๋า บ๊ายบายหน่อยโบกมือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่น่ารักกันเลยนะคะ
จ้า
ต่อไปเป็นรถด่วนอวกาศค่ะ นั่งคนเดียวด้วยนะคะแต่ก็สนุกนะคะไม่หวาดเสียวด้วยเย้
ดีใจบ๊ายบาย
เอ้า บ๊ายบาย เบอร์ห้าค่ะ Dream World หมายเลขห้าค่ะ กินสายไหมปะเปิดอยู่นะคะ เจ๊ใจจ๋า
เจ๊ใจ
บายบ๊ายบายเย้ เจ๊ใจได้เล่นแล้ว สามารถเล่นได้อีกสองครั้งใช่ไหม
เจ๊ใจโคง
ทำไมเจ๊ใจไม่แซงคนอื่นเลยอะ
โอ้โห เจ๊ใจ
ใจหมุนพวงมาลัยเป็นนะ
เออเจ๊ใจหมุนพวงมาลัยเป็นเหรอ
จับด้วยนะ ได้อีกรอบได้อีกรอบ อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง รอบเดียว
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วจ้า
เย
รอนะคะรอ
้
เอาอีกเอาอีกไหม ไม่ใจนั่งเรียบร้อยใช่
เอาเหรอ เอาเจ๊ใจออกมา
มาลุกมาลุกมา ลุกมาไม่ใจลุกมา มาเลย จับไว้อ่าโอเค อ่าขอบคุณค่ะพี่ด้วยขอบคุณค่ะ
ใจมีใจ เป็นยังไงนะคะ
ทางนี้จ้าทางนี้จ้า
ทางนู้นจ้ะเจ๊เจ๊
ต่อไปเป็นปลาบิน มีใจนั่งกับพี่ค่ะ
แล้วสีชมพ
ฮัลูโหล
บ๊ายบาย
เจ๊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  บ๊ายบายบ๊ายบาย เอออยากเล่นมั่งอ่ะ
อ้าวน้องมาก่อน
เอามาเข้ามาพี่ มา มาบ๊ายบายให้กับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่นั่งกับพี่มาเหรอไปนั่งเรือไหม
สนุกไหมอะ
อันเดียวแดงก็มานะคะทุกคนสนุกมากไม่แรงเหมือนเหมือนเหมือนของจริงเลยค่ะ
พี่ไปรอรับลูกตอนลง ไปไป
โอ้ไปเรือ
ได้สองมือได้สองมือ
สองมือสองมือ
เออเออเออ
ไปไปลูกพาย
มันต้องพายเรือเนี่ย
ไปไปเลย
ผมเรือจะเร็วหน่อยนะเออเร็วไป
เออ ไปไปเลยค่ะ ไม่ได้ มืดมืดจังมืด
เออ โอ้น้องเก่งจังเลยไม่ได้อย่าถือไว้ถือไว้อย่าปล่อยนะ ไปตรงนู้นต่อ
ปาไปเล่นต่อ
นี้พ่อตาลอยากเล่นปลาลูกบอลแล้วค่ะ ตลกมาก
เอาตานะใจ ไปงานวัดที่ไหนเขาไล่ไม่ให้เล่นนะครับดูฝีมือ
วิ
หลับตาก็ได้นะ
คือนะ
อ่าหลับตาก็ได้นะ
เฮ้ย
ผมไม่อยากจะคุยนะ
อย่า อย่า
อ้าวพูดตายแล้ว อ้าวเฮ้ยแม่นเกิน เอ้า
โอ้โห
ดอกสุดท้ายเพื่อลูกนะ เย
ได้พวง้กุญแจ
พวกกุญแจ อุ้ยอยากได้ตัวเนี้ย
มีใจเอาไหน
พี่ใจเอาสีอะไร
สีชมพู
เนี่ย เอาดูเองเอาดูเองเอาสีอะไร
สีชมพูเอาเลย
ไปอีกสักเกมไหม
อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
ไป เว้
เย้ ได้พวงกุญแจ
ยบอกแล้ว บอกแล้วครับฝีมือไม่ธรรมดา
ต่อมาก็ยิงปืนค่ะบาดเสียว
พร้อมนะ
โอ้ยหนึ่งนัดกับอีกสองกระป๋องค่ะทั้งห้องผู้ชาย
เอาให้แม่น จะได้ตามราคาคุยจะเป็นราคาคุยหรือ
สมัยก่อนนะ
หนึ่งนัดกับอีกสองกระป๋อง
จะพูดจริงๆ
มาเลยลูกมาลูกมามาเลยนะชักก่อนนะชักก่อนนะคะไม่ชักปืนไม่แรงนะไม่ชัก ไม่แรงนะพี่อ่ะ เออกับพี่
มันแน่นมันแน่นเกินไป มันแน่นเกินไป
เล่น
อันนี้ไปแน่นอน
มันไม่
อยู่ระบบ
อันนี้ไปแน่นอน
มันไม่ไป
โดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนอ้าวโหใส่ดูแม่ไปดึงออกแล้วดึงออกก่อนดึงออกก่อนดึงออกโอเคดึงออกแล้วชักก่อน
เฮ้ย ไม่โดน
อ่าใส่ลูก
เคยเห็นไหมอันเดียวล้มสามกระป๋องเลยอะ
ยังไงเราหมดมาเราโอ้โห thank you
โอ้โห
รางวัลเป้าสะอาดแห่งประเทศไทย
เริ่มหิวแล้วค่ะไปซื้อขนมกัน
ไหนได้รูปอะไร รูปอะไร
เต่า
เต่า อร่อยไหมคะ อร่อย <laughs>
ใจมาช่วยด้วย ช่วยหน่อย
พ่อตาลยังก็ปาลูกบอลอีกนะคะ ไม่ไม่ได้ของรางวัลเลยค่ะ ฮ่า
แปดลูกโอ้โหนิดเดียวนะคะนี่เงินทอนขอบคุณค่ะ แมว ว้าว น้ำแข็งใส
บ้านผีสิง
ใช่ บ้านผีสิง เรานั่งอยู่ใกล้บ้านผีสิง แต่เราไม่เข้าบ้านผีสิงนะคะ
มันกลัว
โอ้ สนุกไหมคะวันนี้ ให้กี่ดาว
จุดเอกเรา
สิบเอ็ดดาวเหรอคะ อร่อย ว้าว อร่อย
สีชมพูนะ เดี๋ยวเรา มาลองชิมกันเลยค่ะว่ารสอะไร
อืม รสอะไรคะ รสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
โอ้ ปากแดงเลยค่ะ มอมแมมไปหมดเลยค่ะ
เป็นทาลิปน้องมีใจกับหมูเหมือนกันไหมคะทุกคน
สีชมพูเหมือนกันเลย
และเรามาต่อที่ Animal Farm หมูตัวอ้วนบ้างค่ะทุกคน
น้องหมู
นะ
น้องหมูน่ารัก
ข้าวยัง ข้าวยัง ฮะกินข้าวยังนั่งตักไหม ฮะน้อยนั่งตักเลยป่ะ ฮะ ตรงไหนเกาไม่ถึงนะตรงไหนเกาไม่ถึงเราก็จะจะคันนะนะ
น่ารัก
นั่งเลยเหรออ้วนอ้วนเหรอ อ้วนอะไรลูกฮะ เป็นไรอ่ะไปหาหมอเบาหวานขึ้นมาเนี่ย โอ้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 
บอกไม่ใช่ อย่าว่าเขา
จ้าโอ้ค่ะครับ
เอาไปไป
บ๊ายบายนะ
ไปต่อ
ลูกละห้าสิบบาทค่ะสามลูกร้อย
อีกัวน่า
ลูกเดียวได้เลย
อีกัวน่ามีใจ
ไม่รู้ไก่ ไก่
พ่อเดี๋ยวก่อน
พูดเลย
อุ้ย อุ้ย ตูดโผล่มา
เอาไก่ชิกกี้ไก่ชิกกี้ไก่ไก่ชิก มีเอาไม่ได้ใช่ ใช่สองตัวบ้ามือจับนะไม่ใจเดี๋ยวมันกัดมือนะ
อย่ามือจับ
ไม่ได้นะเดี๋ยวมันกัดมือเรานะใส่อาหารเราไม่เอาอาหารมาไม่มีอาหารให้เลยนะ ทำไมตูดใหญ่กันดิกหางอีกโอ้ นี่
หนู
พ่อเคยเล่นแล้วเพื่อนพ่อเอาไปอาบน้ำมันแกล้งตายเลย
อ๋อ มีแต่อันนี้สาเหตุของดินเสื่อมโทรม
สาเหตุของดินเสื่อม
ดินที่ดี มีใจกระต่าย กระต่าย แฮะ แบะ มีใจอย่าไปใกล้นะ อุ้ยอุ้ยคันคัน
แวะตำรวจแวะมา ที่เขาได้เหรอ ไม่มองหน้าทำไมล่ะจะปากเธอแล้วจะมองแต่น้ำหน้าไป เออ หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้
ข้ามไปแล้ว ข้ามไปแล้ว
แก่แล้วท้องแก่ด้วย
เอาคนท้องเหรอ
เออเป็นแม่หมูก็ต้องกินเยอะๆท้องแก่อยู่เลยเนี่ย
ทำกินแล้วอ่ะ
โอ้ กินเลยโน่นนกนกเบิร์ด
นก
อ๋อนี่ลิงเน็กลิงเน็กลิงเน็กนะลิงเน็ก
ไหน
จ้าจ๋า ถ้าถ้าเราอยู่นิ่งๆเดี๋ยวน้องเรามาหาเรา ไปแล้ว
<laughs> เขาจะลงมาหาเหรอ
ไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วลูกมา
มาแล้วมาแล้ว
มาสอนผมให้หน่อยแล้ว แล้วจ๋าลิงเน็ก
พี่จานเขาขี้
ออกออก ฮะ
ขี้ใส่หัว
ใครบอกใคร
หัวพี่
เอาออกไปหน่อย
เขาน่าจะไม่โดนอ๋อไม่โดนเธอโชคดีนะมันอยู่ข้างหลัง
เอามา เอามา พี่จะส่งให้น้องหน่อย
เอาแล้วแล้วแล้ว น้องต้องลงมาอีกลูกน้องต้องลงมาเออน้องลงลงมาแล้วน้องลงมาแล้ว
นิ้วคนไม่ต้องนะ อร่อยไหม มีแต่เปลือกอะโดนหลอกหรือเปล่า มีมีเนื้ออยู่
ขอตา น
มีเนื้ออยู่นะ
มีเนื้ออยู
อร่อยไหมจ๊ะเอ่อ
นี่มีเนื้อเห็นไหม
อ้าว
อ้าว เขากินแค่นั้นแหละ
เรามาต่อด้วยที่ดินแดนเจ้าหญิงเจ้าชาย
อุ้ย เมืองเจ้าหญิงมีใจ
ผักผลไม้ที่นอนง่ายนะ นอนไม่นอนไหม
มะละกอยักษ์
มันเป็นอะไรเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ดูยิ้มแย้มเยอะเลย
ว้าว
เตียง
ใส่ไหม
เตียงยังเป็นเค้กช็อกโกแลตเลยมีใจ มีใจ เตียงเค้กช็อกโกแลตนะ
อันนี้บ้านขนมหวานใช่ไหม เตียงช็อกโกแลต
ลองชิมนี่อร่อย
เตียงช็อกโกแลตว้าย
เฮ้ยดูดิ นี่
ใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยลูกอม
ยำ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 
พี่ใจอันนี้ลูกอม บ้านขนมหวาน
เป็นบ้านยักษ์เหรอ
เห็ดยักษ์
มันยักษ์อยู่ตรงนู้น ตอนรีบไปรูนะลูกนะหนอนเจาะแล้วมีใจระวังแตก มันเป็นรูแล้ว
ว้าว
เป็นลิง
อันนี้อะไรอ่ะพ่อตาล
อ่าชมพู่
ชมพู่ ชมพู่ยักษ์ ว้าวแต่ข้างๆมีใจนั่นคือสับปะรด
เนี่ยบอกคุณน้องหน่อยมีเจมาเจอคอนนะคอน
คนยักษ์
คอน ขอโทษ เดี๋ยวพ่อจะดึงดาบพาพี่ใจขึ้นไปดึงดาบนะ เดินขึ้นไปดึงดาบเลยน้อง
ดึงดาบ
ดึงขึ้นนะหนึ่งสองสามดึงแรง
ดึงไหม อู้
สอง นี่แตกแล้วปล่อยยัง เอาไปหนึ่งสอง
สุดท้ายมาที่บ้านยักษ์ค่ะแต่ มาแล้วยักษ์นอนหลับอยู่ค่ะ
มองไปไหนลูก
ว้าว มันคือมะละกอ ระวังนะ ว้าว
ไหมไหม
ช้อนยักษ์
เจอแล้ว
พระไข่ทองคำอยู่ด้วย
ดูไข่ทองคำเนาะ
ใต้โต๊ะยักษ์ ใต้โต๊ะยักษ์ เอาจับมือจับมือพี่ใจจูงข้างหน้า แถวตรงเอาเดินหน้าเดินแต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 น
หน้าทางแม่นันแม่นันถ่ายรูปให้ อ่าจับมือ
หนึ่ง
จับมือก่อน
ไปแล้วมังกร ว้าวมดกับมังกร มังกรนะมิใจ อะไรปะจ๊ะ อ่ะ
คนเลี้ยงมังกร คนเลี้ยง
อ๋ออันนี้คนเลี้ยงมังกรเหรอ
มาเจอ
ใจถึงไหม
อ่าคอวางไว้
อ่ะ เอาคอวาง
สวัสดีมือเลยอ้าวแล้วคอหายไปไหนคนนึงละ อ้าวเมื่อกี้ยังอยู่อีกคนนึงขึ้นมาเร็วไปอยู่ด้วยกันก่อนเร็ว
เดินมา หมาชี
เราจะไม่ใช่สไลเดอร์นะ ขอจดต้นลำนะ ดึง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 
<laughs>
พ่อไม่ใช่ พ่อ พ่อเดี๋ยวก่อน
อยู่ในปากปลาฉลาม
พ่อน้ำ
เออมันกลืนพ่อแล้วไม่ใช่ช่วยด้วยมันกลืนพ่อแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเอาเรียนอยู่ตรงนี้
จระเข้มาแล้ว
น้ำเย็น จระเข้
จระเข้มา
ไม่มี
ตอนนี้นะคะน้องมีใจขอตัวลาไปไปบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปหน่อยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกดติดตามช่องครูตาอนุบาลบ๊ายบาย